ครับคืออย่างที่ทราบกันดีว่า เรื่องพรบป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2507 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ถ้านับระยะเวลาก็หลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ว่า ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมีพรบป่าสงวน 2507 และปัญหาเกี่ยวกับ ที่ดินมันจะหมดสิ้นไปเสียทีเดียวเพราะว่าจริงๆเรื่องปัญหาที่ดินมันมีกฎหมายหลายฉบับ ทั้งประมวลกฎหมายที่ดินพรบป่าสงวนพรบอุทยานแห่งชาติแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราหยิบยกในเรื่องของป่าสงวนแห่งชาติเพราะว่าในพื้นที่ที่ตั้งแต่มีการประกาศพรบป่าสงวนแห่งชาติ ตามมาตรา 6 ของพรบป่าสงวนปี 2507 นี่นะครับ แล้วก็มันก็โยงมาตรา 12 ในเรื่องของส่วนราชการให้ ราษฎรที่ครอบครองที่ดินทำประโยชน์นะฮะในพื้นที่ที่มีการประกาศป่าสงวนแห่งชาติในขณะนั้นนะฮะตั้งแต่ปี 2507 เนี่ยให้ไปแสดงความจำนงหรือ แสดงการครอบครองการอยู่อาศัยหรือการทำประโยชน์บนที่ดินแต่ปรากฏว่าซึ่งตอนนั้นทางส่วนราชการเขาให้ระยะเวลา 90 วันโดยให้ไปติดต่อกับ ที่อำเภอปลัดอำเภออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะตามกฎหมายปรากฏว่าตั้งแต่นั้นมาจนถึงขณะนี้ต้องยอมรับว่ายิ่งถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2507 เนี่ย ชาวบ้านยังเข้าถึง ข้อมูลข่าวสารได้น้อยมาก นะไม่เหมือนยุคนี้ยุคนี้มันมีสื่อโซเชียลมีทุกคนมีโทรศัพท์มือถือแต่ในสมัยก่อนอดีตถ้าหลับตาดู 2507 ผมยังไม่เกิด นะฮะคงจะเป็นเพียงเรื่องการแจ้งข้อมูลข่าวสารโดยฝ่ายปกครองหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านแค่นั้นเองแล้วก็อย่างมากก็วิทยุนะฮะวิทยุโทรทัศน์ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีบ้างในหมู่บ้าน กันดารต่างๆในหมู่บ้านชุมชนอะไรต่างๆก็คงยังไม่มีโทรทัศน์อะไรใน ดังนั้นตรงนี้คือปัญหา จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ปัญหาก็คือว่ามีอีกชาวบ้านอีกจำนวนมาก ที่ไม่ได้แสดงสิทธิ์ภายใต้กฎหมายตามที่กฎหมายประกาศซึ่งระยะเวลาที่กฎหมายประกาศให้ไว้เพียง90 วัน 90 วันก็3 เดือนนะ3 เดือนตกหล่นเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้ไปแสดงสิทธิ์ทีนี้ในพรบป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยมันก็มีบทกำหนดโทษในส่วนของถ้าชาวบ้านไม่ได้แสดงสิทธิ์และปรากฏว่าถ้าส่วนราชการไปรังวัดกำหนดประกาศเป็นที่ป่าสงวนแล้ว ชาวบ้านอยู่อาศัยปรากฏว่าชาวบ้านอยู่อาศัยหรือทำประโยชน์ที่ดินทำกินซึ่งเขาอยู่ก่อนแล้วเนี่ยแต่เขาเพียงไม่ไปแสดงความจำนง หรือไม่ไปพิสูจน์สิทธิ์กับทางราชการภายในระยะเวลาที่กำหนดก็ถือว่าเป็นผู้ที่บุกรุกป่าสงวนเป็นความผิด ซึ่ง ในระดับนโยบายของรัฐบาลหลายรัฐบาลก็พยายามแก้แต่ว่าทางฝ่ายผมเองและก็ทางพรรคก็มองว่าส่วนหนึ่งที่มาจากปัญหาก็คือต้องแก้กฎหมายนะครับต้องดำเนินการแก้กฎหมาย ก็ว่ากันในเรื่องของป่าสงวนแห่งชาติประเด็นหลักที่เราต้องการแก้ก็คือ จะให้โอกาสราษฎรที่ พูดง่ายๆก็คือที่มีที่ดินทำกินอยู่ก่อนแล้วที่ดินทำกินอยู่อาศัยหรือทำประโยชน์อยู่ก่อนแล้วเนี่ย ไม่ให้ถือเป็นที่ดินป่าสงวนนะฮะนั่นคือเราไปแก้ในส่วนของมาตรา6วรรค3นะครับมาตรา6วรรค3ซึ่งในสาระสำคัญที่เราขอแก้ในมาตรา6วรรค3ก็คือ ไปเพิ่มข้อความอีกวรรคหนึ่งนะฮะก็คือไปบัญญัติไว้ระบุไว้ในมาตราขอแก้ไขในมาตรา3ของมาตรา6ก็คือว่า ไม่ให้ใช้บังคับกับที่ดินที่มีหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดินหรือกฎหมายอื่น ต้องเป็นไม่ได้เป็นที่ดินที่ประชาชนอยู่อาศัยหรือทำกินหรือครอบครองทำประโยชน์มาก่อนการกำหนดให้เป็นป่าสงวนแห่งชาตินั่นหมายความว่า ถ้าชาวบ้านนะครับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีการประกาศป่าสงวนแล้วแต่ปรากฏว่าที่ตรงนี้ชาวบ้านมีเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสค1หนังสือนส3หรือนส3กหรือโฉนดที่ดิน ถ้าเขามีเอกสารสิทธิ์เหล่านี้ไม่ให้ถือว่าเป็นป่าสงวนแห่งชาติหรือถ้าชาวบ้านที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่เขาพิสูจน์ได้ว่าที่ตรงนี้เขาเป็นที่ที่เขาทำกิน ทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยก่อนนะฮะก่อนปี 2507 เนี่ยนะครับก็ไม่ให้ถือว่าเป็นป่าสงวนแห่งชาติก็คือจะไปยกเลิกแผนที่ที่มีการประกาศอยู่ก่อนหน้านี้นั่นคือเราเอากฎหมายไปช่วยแก้ปัญหานั่นคือมาตราแรกนะครับ ในส่วนมาตรา อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราไปเพิ่มในเรื่องของมาตรา 12 นะฮะ มาตรา 12 ก็คือ 12 ถ้าดูตามพรบป่าสงวนแห่งชาติเดิมเนี่ยมาตรา 12 พูดง่ายๆก็คือให้ หน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการนะครับหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ดำเนินการ อำเภอ ปลัดอำเภอเป็นผู้ดำเนินการในการรับเรื่องในการพิสูจน์สิทธิ์ของชาวบ้านนะฮะแต่ว่าตรงนี้ในมาตรา 12 เนี่ยก็คือพูดง่ายๆก็คือเราให้หน่วยงานของอบจ.นะฮะของท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการแทนเพราะว่าเรามองว่าณปัจจุบันนี้ท้องถิ่นอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากกว่าและก็สามารถที่จะรับเรื่องนะฮะและก็เพื่อให้ชาวบ้านได้แสดงสิทธิในเรื่องของที่ดินทำกินและก็ทำประโยชน์อยู่อาศัยกับท้องถิ่นนะฮะในการพิจารณานะครับเป็นรายๆไปนะครับผมว่าถ้าสภาให้ความเห็นชอบกับ2มาตรานี้หรืออาจจะมีประเด็นอื่นที่จะแก้ไขเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทำได้ในชั้นกรรมาธิการนะเพียงแต่ว่าทำไงให้สภารับหลักการในวาระที่1ก่อนนะครับแล้วก็ไปแก้ไขถ้อยคำหรือจะเพิ่มเติมประเด็นอื่นนะฮะในอีกหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหลักการและเหตุผลที่เรายื่นไว้ก็จะเป็นประโยชน์กับแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนได้มากที่สุดที่มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินเพราะว่า ปัจจุบันนี้นะครับ ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้เนี่ยก็จะถูกดำเนินคดี คือในมาตรา 12/2 เนี่ยเราก็มีกำหนดเงื่อนไขในเรื่องของจำนวนที่ดินนะฮะจำนวนที่ดินกี่ไร่ในการที่ไปยื่นคำขอต่อท้องถิ่นนะฮะและก็มีเงื่อนไขว่าผู้ยื่นคำขอต้องไม่มีสาระสำคัญมีเงื่อนไขอะไรบ้างก็อยู่ในมาตราที่เราขอแก้ไขยกตัวอย่างเช่น ยื่นคำขอไม่มีที่ดินทำกินหรือไม่และก็มีเนื้อที่ไม่ถึง20ไร่อะไรต่างๆเหล่านี้นะก็เป็นผู้ที่ครอบครองและก็ทำประโยชน์ในป่าสงวนที่ไม่มีสภาพเป็นป่ามันก็จะมีเงื่อนไขที่เราระบุเป็นเงื่อนไขแล้วก็มันจะมีกระบวนการอุทธรณ์อีกต่างหากนะถ้าสมมติว่าท้องถิ่นวินิจฉัยไปแล้วไม่พอใจก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับนะผมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านมาหาถึงบ้านลูกหลานถูกจับมั่งถูกอะไรมั่งเข้ามาร้องไห้บอกว่าเนี่ยเขาอยู่มาก่อนแล้ว เขาก็มีเอกสารสิทธิ์แต่ปรากฏว่าทางราชการเขาก็ไม่ได้มองตรงเอกสารสิทธิ์คือชาวบ้านถ้าสมมติมีปัญหาข้อโต้แย้งกับรัฐตอนนี้เกี่ยวกับป่าสงวน ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาล นะต้องไปใช้สิทธิ์พิสูจน์ที่ศาลนะซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ชาวบ้านจะต้องไปพิสูจน์นะฮะเพียงแต่ว่ามันต้องมีกระบวนการที่มันจบหรือว่าสรุปเป็นยุติในเรื่องของปัญหา ใครสามารถครอบครองคือใครทำประโยชน์อยู่ก่อนป่าสงวนเนี่ยโดยไม่จำเป็นต้องขึ้นกระบวนการศาลเพราะว่า ส่วนใหญ่ปัญหาของชาวบ้านที่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ชาวบ้านที่ยากจนอยู่แล้วเขาไม่มีปัจจัยหรือมีเงินเพียงพอที่จะไปว่าจ้างทนายความไปพิสูจน์ที่ศาลอะไรต่างๆและกระบวนการทางศาลเขายิ่งไม่รู้ใหญ่เลยนะผมว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมามันก็จะคลี่คลายปัญหาเหล่านี้ได้เยอะครับ ครับก็เป็นกระบวนการทางสภานะในเรื่องของก่อนที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระในการพิจารณาของที่ประชุมใหญ่เนี่ยก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นตามเว็บไซต์ของรัฐสภา ก็ขอให้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะ ที่ได้รับผลกระทบหรือมีญาติพี่น้องที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องการถูกดำเนินคดีถูก ทางฝ่ายรัฐกล่าวหาทั้งที่ว่าเรานี่อยู่ก่อนแล้วนะครับมีความรู้สึกไม่เป็นธรรมไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐ ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นเหล่านี้ได้นะฮะนอกเหนือจากเหตุผลที่ผมได้พูดถึงเมื่อสักครู่ท่านอาจจะมีเหตุผลที่ดีกว่าในฐานะที่ท่านเป็นผู้ประสบเองนะฮะเป็นผู้ประสบปัญหาเองเกี่ยวกับ ที่ดินทำกินนะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นทางเว็บไซต์ทางรัฐสภาแสดงความเห็นเยอะๆมันก็จะเป็นประโยชน์ที่เสียงของท่านถึงแม้ท่านไม่สามารถเข้าสภาได้แต่ท่านก็มีตัวแทนที่มาจากที่ท่านเลือกนี่สามารถที่จะเอาเสียงสะท้อนของท่านเข้าสู่สภาได้นะครับ